มีอีกไหมพี่ มีอีกไหมพี่ มีอีกไหมพี่
Want something more?
ขอฟังอีกได้ไหมครับ
Yeah.
มีอีกป่ะครับพี่
ว่า
Yo กูประชาชนคนไทย กูใช่คนไกล rip on the mic ก็เหมือนกับกูเป็นตัวเวไลบินสูงก็เพราะกูนะไฟกายหาเงินจากปากกากับกระดาษบนสมองแต่พ่นน้ำลาย ดูที่เลือดเนื้อของคนไทยบริสุทธิ์ดูสมองกองความคิดเจ้าให้หลุดสุด ชื่อกูจากสัตว์น้ำในมหาสมุทรจะเป็นตำนานให้เหมือนกับที่วัดมหาบุตร Look the rap game never change man forever ever man ของกูยังคงมี plan stand to on top respect เต็มเคารพอย่าประจบประแจงกิบแม่งที่ยังปฏิบัติ Hip-Hop ปฏิวัติจารึกให้เป็นตำนานดึงประวัติบันทึกถึงประวัติศาสตร์ ชื่อไม่เคยขาด ลูกกระสุนไม่เคยขยาดธุรกิจกูทำอย่างเงี้ยขยี้เพลงตลาด Come be my man made in Thailand Hip Hop ไทยระบือไกลทั่วถึงชายแดน With my fam เจมินายบีออกมาเป็นลำที่กูเป็นพระบิดามาตเวลา space in this time Alpha Bo ของกูนะมีสามคน กู rap on point เข้าเป้าเอาไม่สับสน ไม่หวังจะดังกูขอแค่มีคนฟังเป็นพลังกำลังใจกันเอาไว้กันแค่สักคน ดังไม่สักวัน ไม่รู้กี่โมงยามไม่ถึงเวลาของลูกผู้ชายมันดาบไม่คู่กายจะต่อกูก็สู้ตายสู้ต่อไป ผู้ใหญ่ก็พูดกันว่าเพลงพวกเรานั้นไร้สาระกระทั่งที่เราก็แค่เมาแบบว่าสาหัสธรรมะชนะอธรรมบางทีอธรรมก็ยำธรรมะธรรมะ ธรรมะ ชนชั้นวรรณะมันก็แปลกอย่างคนเราปะแตกต่างรถเรามีสิ่งแปลกมากกว่าแปดอย่างบุคคลบางบุคคลพวกเขานั้นเกิดมาเป็นแบบอย่างเหนื่อยเยอะแต่ได้เงินน้อยนั่นเป็นแบกหามทำงานในร้อยยี่สิบในเรื่องจริงทั้งที่แบกคันกูทำเพลงมีศิลปะให้ไปไม่ต้องคิดเงินธรรมชาติกูขาดเงินแต่กูยังแจกรามมันเป็นเรื่องของจิตใจกู still believe ให้คนบ่นเป็นหาฝน let you feel this กูแค่อยากจะคนแค่ห้าคนแค่นี้เพราะกูเมาแล้ว Billie Jane baby
เอ yo G to the O to the A to the L C L U B ตามด้วยเลขเจ็ดสอง T คือ A K A ชยากูการันตี ใครไม่รู้จักกูอย่ามาทำปากดี Stay in พะงันมาตั้งนานหลายปี สวมชุดทำงานข้าราชการสิกากี อายุกู สี่สิบแรปตั้งแต่ สิบสี่ มาเพื่อเป็นตำนานในรายการโชมี ถ้าพูดถึงแรปกูยืนหนึ่งในเกาะงันไม่ได้เก่งเราไม่มีใครเขาทำกัน ยังแรปต่อไปตั้งแต่ตั้งแต่จันทร์ถึงจันทร์ ประกาศไว้เลยในเกาะพะงันกูคือที่สุด ถ้ามึงยังเฉยไม่เคยฟังมึงจงหยุด ยังทำ Hip-Hop อยู่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ถ้ามึงข้องใจไฟไหม้บ้านมึงกูคนจุด ทุกคำพรั่งพรูออกมาไม่มีสะดุดดำเลยเพราะมันท่อแตกจนต้องหาอะไรมาอุดกูยังแรปต่อไปพวกมึงฟังจนหูหลุดแม้มึงจะโดนฝังกูอย่าวะจะตามไปขุด ขอโทษทีสไตล์ของกูมันลื่นหู ขนาดลิงได้ฟังยังต้องยื่นกล้วยให้กู ฟังไม่ถึงครึ่งอย่าเพิ่งอึ้งกันนะหนู อย่าทำดัดจริตกูก็ศิษย์มีครู ถึงประสบการณ์ผมอาจจะมีน้อย แต่มาโชว์มีเดอะมันนี่แบบเกินร้อย มาถึงท่อนนี้กล่อมกรรมการจนเริ่มคล้อย หกสิบผมได้บำนาญแต่ตอนนี้ต้องการที่สุดคือสร้อย ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ในช่วงเวลาที่พ่นรามมันไม่ใช่แค่ถุยคำให้ถูกจังหวะใน ตอนที่กูโฟเป็นอิทธิฤทธิ์ปากไม่คิดจะพักแรปอิสระไม่ได้ร้องคอด้วยสิบกะลัด I don't need that มันผิดถนัดขอแค่ได้แรปมันก็พอเพราะว่าแค่นี้ที่รอถึงแม้ชื่อกูไม่ติดอันดับให้แรปมันผักแรปกูไม่มีไว้ประดับมีเพียงแค่คำไว้สลับคำที่ถนัดโฟกูปืนที่มันกลาดและกูไม่กอดมันก็กัดถึงมันจะหนักจนไม่ได้หลับไม่สู้งั้นกูคงจะได้กลับเพิ่มแรปในอยากนี่ไม่ได้ขัดนะบางคนมันยังฟังไม่ได้สับเลยก็แค่เปรียบเปยกูไม่ได้ปักปั๊มเหมือนเคยก็แค่ทำอย่างที่อยากทำบอกว่าอย่าเลยคนที่ด่ากันแต่ถึงมันจะเสียดแทงก็ต้องฝ่าฟันมันก็อาจเจอแม้ไม่อยากจำต้องเผชิญกับปัญหาแม้ไม่อยากฟังกูแค่อยากเดินไม่ได้อยากดังเพราะจุดยืนของทุกคนมันก็ต่างกันเออ
มีอีกไหมพี่
ครับ
มีอีกไหมพี่
ยังไงก็ช่างพวกกูมันพร้อมแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ดู
อืม
full rap มันไม่ใช่เพื่อท้อแท้แต่กูยังต้องสู้อยู่ข้างในสังคมที่มันสุดจะย้อนแย้งถึงมันจะยับเยินกูน้อมรับแต่ไม่นับว่าพร้อมแพ้
อืม อืม มีอีกไหมพี่
ไอ้ยก็เพราะชีวิตกูเหมือนในประโยคแรปทุย และฝังในกระดูกจึงถุยแต่คำที่มีประโยชน์ครับแค่จับสับมาสลับก็ขบฏและรับกูสะกิดเหมือนสะกดแม่งกระโดดยับกูสนแต่สิ่งที่ส่งผลออกมาสร้างสรรค์แต่สิ่งที่สัมผัสจากซ้ายขวาหรือหน้าหลังต้องหน้าเดินเพื่อล่าเงินบนทางล่าฝันฉะนั้นพวกไม่ได้เรื่องอย่าจะคิดมาคาดหวังฟังตอนกู turn the mic on ทำในสิ่งที่พอใจเพราะแรปกูใช้แค่ใจพอเพียงแค่สิ่งเดียวที่กูนั้น do and die for นั่นคงเป็นแรปและหน้าไม้แน่นอนว่าไม่มีใครยอมเพราะถ้าเป็นแรปกูคงไม่ย้อนกลับสู้อุปสรรคที่มันร้อนหัวล้อถึงร้อนแต่กูคงไม่ท้อว่ะกู pure แรปถึงไม่ได้ร้ายอยู่บนเพาะแต่พี่ยังร้ายอยู่นะน้องเพราะตอนนี้ใครจะไม่พร้อมกลับ
โอเคครับพี่ พี่นะพี่นะ
Yeah. เรื่องของความเชื่อเรื่องของชีวิต เรื่องของความฝัน เรื่องของความหวังเรื่องที่พลาดพลั้งเรื่องที่เราเคยพ่ายแพ้ แต่ว่าไม่เคยนับครั้งเรื่องที่ทำให้เสียใจจนมันทำให้บอบช้ำอ่ะ yeah เป็นอุปสรรคเป็นเรื่องด้วยกันที่รอให้เรานั้นผ่านไปคิดคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องก้าวผ่านคลื่นยักษ์ที่ถาโถมสาดเหมือนเรือที่ดึงสมองและพร้อมผจญไปโดนไม่สนภัย Yeah I'm on the way this game but they were mine next day สถานีกำหนดเองกู do it every day หามาผิดทางผิดทิศแต่ไม่เหลือคือชีวิตแค่อยากจะทำสิ่งที่คิดว่าเกิดมามีแค่หนึ่งชีวิต ถึงต้องเจอคลื่นลมพายุโหมกระหน่ำซ้ำๆต่อใครต่อใครนี่คิดล้มเลิกจะทำแต่ว่าใครคนนั้นมันคงจะไม่ใช่ทำว่าฉันจะทำทุกทางเพื่อที่จะขึ้นไปอยู่บนนั้น
มีอีกแล้วครับ
ตลอดชีวิตในสิ่งที่กูนั้นทำกูเชื่อในสิ่งนั้นอยู่เสมอ Spit ในสิ่งที่กูนั้นคิด no matter what the future แล้วก็ do it กู do it ก็จะลงมือทำจนมันประสิทธิ์แม้ว่าจะทำไปแล้วมันตรงจริตคนฟัง but no Hip-Hop อยู่ใน my โลหิต and I keep going จากวันแรกที่กู find myself after that ก็ไม่เคยละทิ้งพร้อมกับย้ำกูตัวเองว่ากูจะเอาจริง เพื่อ my way กูจะเทหมด ไม่ได้มาเล่นๆหรือจับจดทันนี้เลือกกูเองเป็นคนกำหนดชีวิตแต่ทีนี้อาจเป็นคนละบทกูพร้อมไม่ก็เจอไม่มันยากลำบากยากที่จะผ่านถ้าได้เดินไปแน่นอนมันคงจะไม่มีกีบกุหลาบคำคนด่ามันเป็นจะทำอย่างหนึ่งของคนที่สำเร็จ
และกูเชื่อว่ามันจะ success ความเชื่อกูเนี่ยทีเด็ด yes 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 จะเดินต่อไปเมื่อหนทางมันจะหนักมันจะหนารู้แสนไกล จิตที่ไปหาจะยังคงปรารถนาถึงเส้นชัยใช่กูอยู่นี่ ใช่ และกูยังอยู่ตรงนี้ ตราบใดที่กูยังมีลมหายใจกูจะทำมันต่อไปจนถึงวันสุดท้าย
นะครับ ครับ ครับ
ชื่อปอนครับ เอ เค อ่ะพี่เดช Ayo They ask me who I am A P D new damn name We all know who run the game S M T M that is the name H of hip hop never stop at the end Rhymes so drop cause I rock for the chain สับที่มึงแพ้ pattern rap มันยัง same new wave ทำจน mad O G back in the game yeah I'm just pen Yep ในห้องมันเต็มไปด้วยกองกระดาษ Gold chain ทองไม่ได้ห้อยสร้อยทองเป็นบาท เวลาเป็นเงินเป็นทองอย่ามัวแต่มองมันลองดีกว่า เพราะชีวิตจริงไม่ใช่ละครมึงอย่ามัวแต่นอนไอ้ งั้นกูไม่นอนดีกว่า คนก็เรียกปอนว่ากรปีศาจนี่คือยุคทอง Hip-Hop ครองตลาด และไม่ได้ฟุกมันต่างจากยุคที่ทุกคนมองเป็นตัวประหลาด ภาพที่วาดอาจสวยงามแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะสะอาดที่กู drop ออกจากปากมันก็ใจกันเป็นหลัก คนบางคนคือปัดตกผู้หญิงที่หักอกนี่ก็ไม่ใช่แม่ และความรักมันโดนตัดจบน้ำตาที่ตกมันมีค่าไม่ใช่แค่ ปักธูปแช่งพวกแม่ง บอกศิลปินว่าไส้แห้ง พวกที่ทำแล้วไม่รอดเพราะมันกระจอกและกูไม่ใช่แม่ง
ต้องการฟังอีก ต้องการฟังอีก เพื่อยืนยันความแน่ใจ ว่าผมไม่ได้คิดผิดไปใช่ไหมถ้าจะให้สร้อยเขาคือเขาแรปได้ดี ผมต้องการฟังว่าเขาถ้าเกิดเป็น rhyme อื่น เขาจะจะมีแบบสิ่งนี้อยู่ไหม เขาจะยัง perform แบบนี้อยู่ไหม เขาจะยัง เล่าเรื่องแบบนี้อยู่ไหม
One, two, three, four. I am a barber, fading by clipper, shearing by scissor, shaving with razor. ตื่นเช้ามากูก็จับกรรไกรหยอดน้ำมันในทันทีทันใด พร้อมตัดเสร็จให้เสร็จสรรพทันใจเรียบร้อยเบ็ดเสร็จให้คิวมัน run ไป พวกกูมี skill เป็นบันไดไว้สร้างสรรค์ผลลัพธ์คือผลงานสร้างฝันและสร้างฉัน แค่เดินไปข้างหน้าไม่มีวันกลับหลังหันเติบโตจากต้นกล้าเป็นไม้ใหญ่ในวันหลังยังจับอุปกรณ์มือกูสะบัดผิว เส้นผมต้องกระดอน เส้นผมต้องกระดอน
แล้วแบบไม่ได้มองแค่ผมคนเดียวเขามองเป็นรอบๆด้วยเขาแบบเหมือนพร้อมจะระเบิดใส่ใครสักคนตลอดเวลาแล้ว rhyme ของเขาไม่ได้แบบ มันก็กระแทกกระทั้นแต่มันก็ไม่ได้ดูหาเรื่องมากขนาดนั้น มัน ดูมันดูมีพลัง ดูมีพลัง
Want something more?
ขอฟังอีกได้ไหมครับ
Yeah.